สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆช่อง Baitoey Kanjana สองสามสองสี่ The Real Vibes ค่ะ แล้ววันนี้นะคะ ใบเตยจะพามาเช็คดวงกันแบบเรียวๆ และง่ายมากๆเลยค่ะ ใครมีบัตรประชาชนหยิบออกมาเลยนะคะ เพราะวันนี้เราจะมาเปิดพลังชีวิตผ่านเลขท้ายบัตรนะคะ เป็นเลขสามตัวที่เราเอามาบวกกันให้เหลือเลขหลักเดียวนะคะ รู้ยันนิสัยความรักการเงินที่สำคัญนะคะ บุญกรรมเก่าด้วยนะคะ ก็เลขบัตรประจำตัวประชาชนเลขสิบสามหลักเนี่ยเปรียบเสมือนตราประทับกรรมเก่าที่ตามเรามา อันนี้ก็ต้องใช้วิจารณญาณในการชมในการฟังนะคะ ต้องบอกว่าเลขเหล่านี้เป็นพลังงานที่เราต้องแบกต้องใช้และต้องเรียนรู้จะปล่อยในชาตินี้ ยิ่งเราเข้าใจเลขนี้ลึกเท่าไหร่ เราจะยิ่งมองเห็น ยิ่งรู้ว่าทำไมชีวิตมันเป็นแบบนี้ แล้วเราจะคุมมันได้มากขึ้น ไม่ใช่ปล่อยให้กรรมคุมเราค่ะ นี่ก็คือ อี พี ที่ใบเตยจะมาเปิดดวงชีวิตจากเลขท้ายบัตรประชาชน มาดูกันค่ะ วิธีการคำนวณเลขดวงชีวิตจากบัตรประชาชนนะคะ ก็เตรียมให้ดูเลขบัตรประชาชนของเรานะคะ สิบสาม หลักของตัวเองเนาะ อันนี้ใบเตยก็จะยกตัวอย่างนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ แล้วก็ หนึ่ง สอง สาม นะคะ สามตัวสุดท้ายนะคะ นี่แหละคือพลังดวงกรรมของเรานะคะ ก็เอาสามตัวสุดท้ายมาบวกกันเนาะ เอาหนึ่งมาบวกสองบวกสามนะคะ ก็จะเท่ากับหกนะคะ อันนี้ก็จะได้เลขหก นี่คือเลขพลังดวงกรรมของชีวิตนะคะ อันนี้คือตัวอย่างที่คำนวณแบบง่ายๆนะคะ เอามาลองนะคะ ทำดูเนาะ ทีนี้เนี่ยพอได้เลขดวงเลขกรรมเลขหกของเราแล้วนะคะ เราก็จะไปดูพลังงานที่สะท้อนนะดวงของเรากันค่ะ ใบเตยจะเริ่มจากเลขหนึ่งนะคะ ค่ะ สวัสดีเพื่อนๆที่ได้พลังงานตัวเลขเป็นเลขหนึ่งนะคะ ใครที่ได้หมายเลขหนึ่งนะคะ มาดูตัวตนของคุณกันค่ะ คุณเป็นผู้นำลุยเดี่ยว คุณคือพลังของความมั่นใจ ไม่รอใคร อยากทำอะไรต้องได้ แต่ลึกๆข้างในเหงานิดนึง อ่า มีความเหงานิดนึง ชีวิตมักจะเริ่มอะไรก่อนคนอื่น ด้านดีก็คือเป็นหัวหน้าที่เด็ดขาด สั่งเป็นสั่งได้ ด้านลบก็คือดื้อเงียบนะคะ เชื่อใจยาก เหนื่อยคนเดียวนะ เหมาะกับทำอะไรคนเดียว ธุรกิจส่วนตัว เหมาะกับการที่คุณเป็นคนพูดน้อยแต่คิดเร็วนะคะ เลขหนึ่งเนี่ย กรรมแห่งการเป็นผู้นำผู้เดียวดาย กรรมเก่าเคยเป็นผู้นำผู้บัญชาการหัวหน้าครอบครัว เป็นเจ้านายที่ไม่ค่อยฟังใคร ชีวิตนี้ก็เลยเหมือนถูกขีดเส้นให้ต้องแบกเอง ผลกรรมชาตินี้ก็เลยเหมือนเราจะต้องทำอะไรคนเดียว รู้สึกโดดเดี่ยว ขาดคนเข้าใจ ต้องแก้ปัญหาคนเดียวเสมอ แม้จะอยู่ในกลุ่มก็มักจะถูกฝากภาระไว้ให้นะคะ อันนี้ก็คือเป็นเลขที่มันสะท้อนกรรมเก่าของเราใช้วิจารณญาณในการฟังนะคะ ทีนี้มาดูบุญเก่าค่ะ คุณมีความสามารถในการตัดสินใจนะคะ สร้างสิ่งใหม่เป็นนักบุกเบิก และดวงดาวที่เกี่ยวข้องเลขหนึ่งคือซันนะคะ ดวงอาทิตย์ คุณอาจจะเคยเป็นหัวหน้า เคยเป็นผู้นำที่ไม่ยอมฟังใคร กรรมเก่าทำให้เกิดมาเหมือนชีวิตนี้ต้องตัดสินใจทุกอย่างเอง มีดวงเป็นผู้ปลูกแสงให้คนอื่น แต่คนใกล้ตัวมักไม่เข้าใจคุณ แล้วไพ่ The Sun หรือดาวที่เป็น The Sun เนี่ยนะคะ Sun เนี่ยนะคะ คือความสำเร็จ แต่ต้องเรียนรู้ความอ่อนโยนไปพร้อมๆกัน การปลดกรรมนะคะ เรียนรู้ที่จะฟังและแบ่งภาระให้คนอื่น อย่ายึดว่าเราทำได้คนเดียวเก่งคนเดียวนะคะ เน้นสวดบทสวดพหุงมหากา ช่วยคลายพลังแห่งการดื้อภายในใจ เสริมบุญด้วยการทำบุญแสงสว่าง โคมไฟ เทียน หลอดไฟถวายวัด ตรงนี้ก็จะช่วยคลายกรรมบางส่วนให้กับคุณได้นะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ คนที่ได้เลขชีวิตเลขหนึ่ง รู้สึกยังไงบ้างคะ ตรงไหม ถ้าตรงฝากพิมพ์หนึ่งหนึ่งหนึ่งให้หน่อยนะคะ ขอบคุณที่ฟังจนจบคลิปค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่ได้เลขชีวิตเลขสองนะคะ คุณเป็นนักรัก นักใจอ่อน คุณมีพลังของการเชื่อมโยงคน เข้าใจความรู้สึกสุดๆ แต่บางครั้งใจดีจนโดนหลอกเลยค่ะ เป็นคนเข้าใจอารมณ์คนอื่นมากกว่าของตัวเอง ด้านดีก็คือเสน่ห์ล้น ดูนุ่มนวล มีคนอยากเข้าหา ด้านลบก็คือขี้ลังเล ตัดใจไม่ได้สักที เหมาะกับงานบริการ งานศิลป์ งานจิตวิทยา เป็นพี่เลี้ยงเด็กก็ได้ เลขสอง กรรมแห่งการติดพันใจคน กรรมเก่านะคะ อันนี้ใช้วิจารณญาณในการชมในการฟังนะคะ ต้องบอกว่าคุณเคยเกิดเป็นแม่ ตัวแม่ในเรื่องของคนที่ใช้หัวใจเป็นอาวุธ หรือเคยทำให้ผู้อื่นตกอยู่ในห้วงอารมณ์โดยไม่รับผิดชอบ ไปทำให้เขารัก ไปทำให้เขาชอบ แล้วไม่รับผิดชอบหัวใจของคนคนนั้น ทำให้เรามีวิบากกรรมเรื่องนี้นะคะ ชาตินี้เนี่ยผลกรรมมันก็เลยเป็นเหมือนต้องแบกรับภาระใจคนอื่น รู้สึกเจ็บปวดเพราะไม่กล้าตัดไม่กล้าปล่อยนะคะ บุญเก่าของคุณก็คือคุณเป็นคนมีเมตตา คนมักชอบแล้วก็เชื่อใจคุณ แล้วคุณเป็นคนใจอ่อน เลขประจำตัวของคุณคือ เอ่อ พระจันทร์ คือมูนนะคะ แล้วไพ่ที่ได้ก็คือไพ่ราชินีพระจันทร์ The High Priestess นะคะ คุณเป็นคนที่ให้ใจให้อภัยเกินไปจนกลายเป็นกรรมผูกพัน เกิดมาชาตินี้เพื่อเรียนรู้ว่าความรักไม่ใช่การยอมเสมอไป ไพ่ The High Priestess เนี่ยคือคนที่รู้แต่ไม่พูด ชีวิตนี้ต้องเรียนรู้นะคะ การพูดอย่างมีสติ การปลดกรรมของเพื่อนๆที่ได้หมายเลขสองนะคะ ฝึกการรักแบบไม่ยึดติด บทสวดที่แนะนำคือเม-เมตตา เมตตาบารมี สามสิบทัศ และฝึกการให้โดยไม่- ไม่หวังการกลับมานะคะ ทำบุญด้วยผ้าไตรจีวร อุทิศให้เจ้ากรรมนายเวรเรื่องความรัก เสริมบุญทำบุญกับแม่ผู้สูงวัย สวดมนต์กลางคืน ก็จะช่วยทำให้คลายกรรมเก่าได้ เป็นยังไงกันบ้างคะ ฟังถึงตรงนี้แล้วรู้สึกว่ามีส่วนไหนที่ตรงกับเราบ้างไหม ถ้าตรงฝากพิมพ์ สองสองสอง ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังจนจบคลิปด้วยค่ะ มาถึงเพื่อนๆที่เลือกหมายเลขสาม หรือได้เลขชีวิตเป็นเลขสามนะคะ เลขสามต้องบอกว่าเราเป็นนักสู้ขาลุยค่ะ ใครได้เลขนี้คือสายบู๊ของแท้ ชีวิตต้องมีอะไรให้ลุยถึงจะมีไฟ ด้านดีคือกล้าหาญ มีความเป็นนักรบนักกีฬา ด้านลบคือใจร้อน พูดตรงเกิน มักมีศัตรูเพราะไม่ได้กรอง เหมาะกับการขายงานลุยลงสนามจริง ทหารตำรวจ นะคะ วิบากกรรมของเราใช้วิจารณญาณในการฟังนะคะ กรรมแห่งการใช้ความโกรธ พลังของนักรบ ในอดีตชาติหรือกรรมเก่าเคยเป็นนักรบ เคยล้างแค้น เป็นคนที่ใช้อารมณ์จัดการชีวิตผู้อื่น หรือแม้กระทั่งมือสังหาร อืม ผลกรรมก็เลยเป็นเหมือนชีวิตต้องสู้ ต้องเจอศัตรู มีเรื่องวุ่นวายเป็นระยะ ต้องเผชิญหน้ากับความไม่ยุติธรรม บุญเก่าก็คือคุณเป็นคนกล้าหาญ ใจเด็ด เคยยืนหยัดเพื่อตน เพื่อคนรัก เพื่อผู้อื่น เลขสามนะคะ คือเลขประจำตัว แล้วก็ดาวอังคาร ไพ่ประจำตัวคือ The Chariot นะคะ กรรมเก่าเนี่ยใช้พลังเพื่อเอาชนะ ทั้งในสนามรบและความรัก ไพ่ Chariot ก็คือพลังลุยพลังชนความเร็ว สิ่งที่เราต้องทำก็คือหัดชะลอความเร็วลง ลองใช้สมองนำหัวใจแทนอารมณ์ ก็จะทำให้คุณเนี่ย ดีขึ้นในหลายๆด้านนะคะ เอ่อ ปลดกรรมนะคะ คนที่ได้หมายเลขสาม ฝึกอภัยในทุกสถานการณ์ ทำบุญให้งดเว้นการเบียดเบียนสัตว์ ปล่อยปลาเป็นประจำ สวดบทสวดแผ่เมตตาให้ศัตรูเก่า ช่วยลดแรงกระแทกจากคนรอบตัว เสริมบุญด้วยการบริจาครองเท้าให้เด็กยากไร้ สนับสนุนทีมกีฬา ก็จะช่วยคลายกรรมได้นะคะ ก็ฟังถึงตรงนี้แล้วก็ไม่รู้ว่าตรงหรือไม่ตรงยังไงนะ ถ้าตรงก็ฝากคอมเมนต์ สามสามสาม ใต้คลิปนี้ให้หน่อยนะคะ ขอบคุณที่ฟังจนจบคลิปนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ มาถึงเพื่อนๆที่ได้เลขชีวิตเป็นเลขสี่นะคะ เลขสี่เนี่ยเขาบอกว่าเป็นนักเจรจา พูดแล้วได้เงิน คนฟังคุณจะรู้สึกว่าเออ พูดแล้วเข้าใจง่าย ด้านดีก็คือเจรจาเก่ง ขายเก่ง ทำสื่อทำคอนเทนต์คือรุ่งแล้วก็ปังมากๆเลยค่ะ ด้านลบก็คือขี้เบื่อเปลี่ยนบ่อยเหมือนคลื่นวิทยุเลยค่ะ คุณเหมาะกับนักพูดงานโซเชียลนะคะ ยูทูบเบอร์ พิธีกรนะคะ ต้องบอกว่าเลขสี่เนี่ยกรรมจากการใช้คำพูดเป็นอาวุธ กรรมเก่าอันนี้ใช้วิจารณญาณในการชมในการฟังนะคะ เคยเป็นนักพูดที่ทำให้ผู้อื่นเสียหาย กล่าวร้ายนะ เหมือนเอ่อเสี้ยมให้แตกหรือใช้วาจาเพื่อผลประโยชน์ ผลกรรมชาตินี้มักจะโดนเข้าใจผิด ถูกนินทาหรือคำพูดย้อนกลับมาทำร้ายตัวเอง บุญเก่าก็คือมีวาทศิลป์เหมาะกับงานสื่อสารและงานเจรจา หมายเลขสี่มีดาวพุธเป็นดาวประจำตัวคุณ แล้วก็มีไพ่ The Magician เป็นไพ่ประจำตัวนะคะ ใช้วาจาความคิดเพื่อผลประโยชน์ The Magician คือพลังแห่งการสร้างสรรค์ผ่านคำพูด ถ้าคุณใช้วาจาสร้างคนดวงจะเปิดกว้างมากๆเลยค่ะ ปลดกรรมนะคะ ฝึกพูดให้น้อยลงแต่มีคุณภาพ ไม่ประชดนะคะ ทำบุญถวายหนังสือธรรมะ สื่อธรรมะ เพื่อใช้คำพูดเป็นบุญค่ะ เสริมบุญด้วยการทำบุญกับโรงเรียนหรือบริจาคหนังสือธรรมะ ก็จะช่วยคลายกรรมได้ส่วนหนึ่งนะคะ ฟังถึงตรงนี้แล้วรู้สึกว่ามีส่วนไหนที่ตรงไหมคะ ตรงก็ฝากคอมเมนต์หน่อยนะคะ ถ้าไม่ตรงก็ต้องขออภัยด้วยค่ะ ขอบคุณที่ฟังจนจบคลิปนะคะ มาถึงคนที่ได้เลขชีวิตเลขห้าค่ะ โอ้เลขห้าเนี่ยต้องบอกว่าเป็นปราชญ์แห่งสมดุลเลยค่ะ คุณเนี่ยเกิดมาเพื่อเป็นที่พึ่งของคนอื่น ชีวิตมีธรรมะเป็นพื้น แต่ความเหนื่อยก็คือทุกคนอยากให้คุณเนี่ยเป็นที่ปรึกษา ด้านดีคือฉลาดมีวิจารณญาณที่ดีเยี่ยม ด้านลบคือเครียดง่าย คิดเยอะไม่พูด คิดไปถึงปีหน้ากันเลยทีเดียวนะคะ เหมาะกับครูนักจิตวิทยา นักบัญชี โค้ชพัฒนาตัวเองนะคะ ทีนี้กรรมจาก สิ่งที่เราเคยทำกรรมเก่าคือกรรมจากภาระความรู้เคยเป็นครูเคยเป็นนักปราชญ์หรือเป็นผู้ชี้ทางที่บางครั้งเคยหลงตัวเองหรือยัดเยียดความคิดให้กับคนอื่น ผลกรรมก็เลยเป็นเหมือนชีวิตเหมือนมีภาระคือเรียนรู้ไม่หยุด มักถูกทดสอบเรื่องศีลธรรมสูงๆมีภาระที่จะต้องชี้นำผู้อื่นนะคะ ใช้วิจารณญาณในการชมในการฟังนะคะบุญเก่าเป็นแสงสว่างให้คนอื่น เกิดมาเป็นความรู้ให้คนอื่นได้ เลขห้านะคะเป็นเลขประจำตัว ดาวพฤหัสแล้วแล้วก็ไพ่ The Hierophant นะคะต้องบอกว่า เราเคยเป็นครูผู้นำศีลธรรมที่เคยยึดระบบนะคะมันก็เลยเหมือนบางทีอ่ะ ไพ่ Hierophant คือคนให้แสงแต่บางครั้งไม่ฟังแสงของคนอื่นชีวิตเราเนี่ยต้องเรียนรู้การฟังและการปล่อยในฐานะครูที่เรียนรู้ได้เสมอวิธีการปลดกรรมของคุณนะคะต้องบอกว่า ตัวเราเองเนี่ยเป็นคนที่เป็นผู้รู้อยู่แล้วนะคะ เอ่อ ในชาตินี้ต้องบอกว่าให้หมั่นฟังธรรม ถวายธรรมทานเช่นบริจาคหนังสือธรรมะ ไม่ยึดถือว่าตัวเองถูกเสมอเปิดรับมุมมองใหม่ๆจะช่วยลดอัตตานะคะเสริมบุญด้วยการฟังธรรมสนับสนุนพระสงฆ์อาพาธนะ สร้างห้องเรียนธรรมะ ก็จะปลดเรื่องกรรมได้บางส่วนนะคะขอให้คุณโชคดีค่ะ สวัสดีค่ะคนที่ได้หมายเลขหกนะคะเลขชีวิตเลขหกเสน่ห์สายฟุ้งค่ะชีวิตรักสวยรักงามชอบของดีงานดีและความโรแมนติก ข้อเสียก็คือโลเลหนักมากเลยนะคะด้านดีเนี่ยเสน่ห์แรงคนหลงมีหัวด้านศิลป์ด้านลบก็คือตัดสินใจยากค่ะรักพังเพราะคิดมากเหมาะกับสายแฟชั่นศิลปะบิวตี้หรืออะไรก็ตามที่ต้องใช้ความสวยความงามนะคะ เลขห้าเนี่ยกรรมจากภาระความรู้ค่ะ ขออภัยนะคะเลขหกค่ะ ใบเตยพูดผิดนะคะเลขหกเออมีวิบากกรรมเรื่องความรัก นะคะการยึดติดความลุ่มหลงนะคะเหมือนรักมากเจ็บมากช้ำมากหวงมากอะไรอย่างเงี้ยเป็นภาระกรรมของเราที่ติดตามเรามานะคะ มันก็เลยเป็นกรรมเกี่ยวกับเรื่องของความรักซะเป็นส่วนใหญ่นะส่วนไพ่แล้วก็ดาวประจำตัวเราก็คือดาวศุกร์แล้วก็ไพ่ The Lover คือทางแยกของใจเนาะ เราต้องฝึกการเลือกเพื่อตัวเองไม่ใช่เพื่อรักษาคนอื่นปลดปล่อยกรรมนะคะหมั่นฟังธรรมแล้วก็ ไม่ยึดถือว่าเรา ถูกต้องเสมอไป อืม เราเองเนี่ยจะต้องทำบุญที่เกี่ยวกับเรื่องของคู่นะคะ พานพุ่มชุดไทยถวายวัดเป็นคู่อะไรพวกนี้ก็จะช่วยลดกรรมเก่าได้ประมาณหนึ่งนะคะ ขออภัยเพื่อนๆที่ได้เลขชีวิตเลขหกด้วยนะคะ ใบเตยก็ฟุ้งแล้วนะเนี่ย พอมาถึงเลขหกปุ๊บเนี่ยฟุ้งปั๊บเลย ต้องบอกว่าเราเป็นสายแบบสวยงามโรแมนติกนะคะ ภารกรรมส่วนใหญ่ก็จะเกี่ยวกับเรื่องของความรัก ถ้าฟังถึงตรงนี้แล้วรู้สึกว่าตรงก็ฝากพิมพ์หกหกหกให้หน่อยนะคะ ขอบคุณที่ฟังจนจบคลิปค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่ได้เลขชีวิตเลขเจ็ดนะคะ เลขเจ็ดต้องบอกว่าเป็นผู้แบกโลกนะ โอ้โห ฟังแล้วแบบโคตรเหนื่อยเลยเนาะ ชีวิตเหนื่อยแบบไม่พูดค่ะ เพราะต้องแบกหลายสิ่ง คนเลขนี้เกิดมาพร้อมภาระที่ต้องเรียนรู้ค่ะ ด้านดีคืออดทน เก่ง ขยัน ด้านลบคือโดดเดี่ยว รู้สึกไม่มีใครเข้าใจ คุณเหมาะกับสายงานที่จะต้องใช้ความอึดนะคะ เช่น แพทย์นะคะเป็นแพทย์เป็นคุณหมอนี่แหละ วิศวกรรมนะคะ หมายเลขเจ็ดเนี่ย กรรมแห่งภาระและความอดทน กรรมเก่าเคยเป็นผู้ที่แบบเคยใช้อำนาจให้คนอื่นทำงานหนัก หรือแม้แต่ปิดกั้นโอกาสของคนอื่น ผลกรรมมันก็เลยเหมือนเราต้องรับภาระของคนอื่นแบบเต็มๆ ทำมากแต่ได้ผลช้า ไม่มีใครเห็นสิ่งที่ทำ แต่บุญเก่าเราก็มีเนาะ ก็คือขยันอดทน เก่งมาก แล้วก็เก่งกว่าคนรอบตัวด้วยนะคะ ดาวที่เกี่ยวข้องกับเราคือดาวเสาร์และไพ่ The Hangman นะคะ โอ้ Hangman ก็พูดถึงเรื่องของความอดทนหนักๆเลยค่ะ เพราะ Hangman เนี่ยคือคนที่ต้องเรียนรู้และการปล่อยโดยไม่เสียศักดิ์ศรี ปลดกรรมก็คือปล่อยปลานะคะ ช่วยคนที่ติดกับ ติดกรรมในที่นี้ก็คือคนที่เขามีความทุกข์นั่นแหละหรือช่วยเหลือชีวิตคนก็ได้นะคะ ต้องบอกอย่างนี้เลยนะ ช่วยคนที่ลำบากโดยไม่หวังสิ่งตอบแทน เด็กยากไร้ คนใช้แรงงาน อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เสริมบุญคือปล่อยปลาหน้าเขียง ทำบุญด้วยผ้าอาบน้ำฝน ก็จะเสริมดวงให้เป็นสิริมงคลมากยิ่งขึ้นนะคะ ฟังมาถึงตรงนี้เป็นยังไงคะ ตรงไหมคะ ถ้าตรงก็ฝากพิมพ์ เจ็ดเจ็ดเจ็ด ให้หน่อยนะคะสวัสดีค่ะ คนที่ได้เลขชีวิตเลขแปดนะคะ เลขแปดเนี่ยเป็นเลขของอำนาจและความเสี่ยงค่ะ คนเลขนี้ต้องบอกว่า โอ้โห infinity มากเลยจ้ะ ดึงดูดเงิน ดึงดูดความสำเร็จ แต่จะมาพร้อมแรงต้านค่ะ ถ้าเราทำธุรกิจก็จะรุ่งนะคะ เรื่องบริหารเนี่ยคือคุณเก่งมากเลยค่ะ ด้านลบคือถ้าไม่ระวังจะดึงดูดปัญหาที่ใหญ่พอๆกับโอกาสเข้ามา เหมาะกับการเป็นธุรกิจใหญ่นายทุนผู้นำองค์กร เลขแปดเนี่ยมีกรรมแห่งอำนาจและการควบคุมนะคะ กรรมเก่าเนี่ยเคยมีอำนาจใหญ่โต แต่ใช้เพื่อประโยชน์ของตัวเองหรือกดขี่คนอื่น กรรมในชาตินี้จะเหมือนจะมีอำนาจดึงดูดเงิน แต่ก็จะมีศัตรูซ่อนตัวค่ะ หรือมีเรื่องให้เสียหายทางชื่อเสียงแบบไม่คาดคิดนะคะ แต่บุญเก่าเราก็มีค่ะ เราบริหารเก่งมีกลยุทธ์และเหมาะกับธุรกิจ เลขแปดเนี่ยได้ ดาวพลูโตและดาวอังคารนะคะ แล้วก็มีไพ่ Devil แล้วก็ The Strength โอ้โห ถ้าทำธุรกิจสีเทาบอกเลยว่าปังมากนะในบางท่านเนาะ หรือเป็นเจ้าของธุรกิจหรือเกี่ยวกับต่างประเทศอะไรพวกนี้จะโดดเด่นมากเลยค่ะ ชีวิตนี้ต้องรู้ว่าเราควบคุมอะไรได้และควบคุมอะไรไม่ได้ ปลดกรรมด้วยการปล่อยสัตว์ใหญ่เช่นน้องวัว น้องควาย หรือสนับสนุนคนที่ต้องการทุน ทำบุญลับๆแล้วไม่บอกให้ใครรู้นะคะ เสริมบุญก็คือช่วยคนที่หลงทาง ช่วยคนติดยา สนับสนุนโรงพยาบาลจิตเวชนะคะ อันนี้ก็จะช่วยปลดเรื่องกรรมได้ประมาณหนึ่ง ฟังถึงตรงนี้แล้วเป็นยังไงบ้างคะ ตรงบ้างไหมคะ ถ้าตรงฝากพิมพ์แปดแปดแปดใต้คลิปนี้ให้หน่อยนะคะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ มาถึงเลขเก้าแล้วค่ะ เพื่อนๆที่ได้เลขชีวิตเลขเก้านะคะ เลขเก้าต้องบอกว่าใบเตยก็ลองแล้ว ใบเตยก็ได้เลขเก้าเหมือนกันค่ะ แรงมากนะคะ เอามาดูกันค่ะ คนที่ได้เลขเก้าคือญาณสัมผัสและความลี้ลับนะคะ คนเลขนี้แปลกแต่จริงค่ะ มีลางแม่น ฝันแม่น รู้ก่อนเพื่อน ด้านดีคือเข้าใจ เข้าถึงใจคน เก่งเรื่องพลังงานด้านลบชอบเก็บตัว เครียดเงียบ ขี้วิตกกังวลใจ เหมาะกับนักพลังงาน จิตบำบัด งานศิลป์ หรือสาย สโลไลฟ์นะคะ เลขเก้ามีกรรมแห่งญาณค่ะ ภาระทางวิญญาณ กรรมเก่าเนี่ยเคยไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของเวทมนต์ ไสยศาสตร์ จิตวิญญาณ หรืออาจจะเคยละเลยคำสอนที่ศักดิ์สิทธิ์ ผลกรรมมันก็เลยเป็นลักษณะของชีวิตมักจะพัวพันกับสิ่งลี้ลับความฝัน ภารกิจที่มองไม่เห็น เช่นแบกใจคนอื่นโดยไม่รู้ตัว ทีนี้บุญเก่าเราก็มีนะคะ ญาณสัมผัสสูงมาก สื่อสารกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้ ดาวที่เกี่ยวข้องคือเนปจูน นะ แล้วก็ได้ไพ่ The Moon แล้วก็ The Hermit นะคะ เกี่ยวข้องกับชีวิตที่ปลีกวิเวก พลังลี้ลับ การบวช การภาวนา ความฝัน ความกลัว การส่องทางให้ความมืดนะคะ เป็นยังไงคะ ฟังแล้วรู้สึกว่าตรงไหม แต่ใบเตยมองว่าตรง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ ของใบเตยนะ ไม่ต้องคิดอะไรเยอะเลย เอ่อ คุณเนี่ยเป็นนักภาวนานะคะ ที่จะต้องหาจุดสมดุลนะ ปลดกรรมด้วยการปฏิบัติกรรมฐาน ฝึกเจริญสติ ทำบุญให้เจ้ากรรมนายเวรที่ไม่เห็นเช่นสัมภเวสี วิญญาณเร่ร่อน หลีกเลี่ยงการพูดลบถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกกรณี เสริมบุญด้วยการปฏิบัติกรรมฐาน ปล่อยนกตอนกลางคืน อุทิศบุญให้วิญญาณเร่ร่อนนะคะ ก็จะเสริมดวงได้ดีมากๆเลยค่ะ คนที่เลือก เอ้ยไม่ใช่สิ เราไม่ได้เลือกเนาะ เราคำนวณแล้วเราเราได้เลขเก้าเนาะ โอ้ตรงมากค่ะ ตรงจนสะดุ้งเลยค่ะ นะ แล้วมันเป็นมันมีความเชื่อมโยงกับพิมพ์เขียวก็คือ เอ่อ ก่อนหน้านี้ใบเตยทำพิมพ์เขียวชีวิตเนาะ โดยใช้วันเดือนปีเกิดคำนวณ แล้วมันมีพิมพ์เขียวชีวิตออกมา พอใบเตยคำนวณออกมาเนี่ยใบเตยได้เลขคล้ายๆเดิม คือความหมายคล้ายๆเดิมอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็ ก็โอ้โห สุดๆนะคะ ถ้าฟังแล้วตรงฝากพิมพ์เก้าเก้าเก้านะคะ ขอบคุณที่ฟังจนจบคลิปค่ะ พอรู้แล้วว่า เป็นยังไงนะคะ เลขแต่ละเลขเนาะ ก็ใบเตยก็จะสรุปให้นะคะ ทริคปรับดวงเนาะ ดวงคือเข็มทิศไม่ใช่กำแพงค่ะ ถ้าได้เลขแรงๆ เช่น เจ็ด หรือ แปด นะคะ ให้ใจเย็นๆ บวกจัดระบบชีวิตให้ดี ถ้าได้เลขสองหรือหก ให้เสริมความมั่นใจและชัดเจนกับตัวเองค่ะ ทริคเสริมพลัง เลขไหนที่อ่อน ให้ใส่เลขนั้นในเบอร์โทรหรือทะเบียนรถ เลขไหนที่แรงเกินไป ให้เบรกด้วยเลขตรงข้ามเช่นเลขแปด ให้เบรกด้วยเลขสองนะคะ ตัวเลขสุดท้ายหรือเลขที่เราคำนวณออกมาแล้วนะคะ จากบัตรประชาชน ไม่ได้เป็นแค่เลขของรัฐนะคะ แต่มันคือพิมพ์เขียวของกรรมที่เราเลือกแบกมาตั้งแต่เกิด ใครเข้าใจเลขนี้ก็จะเข้าใจบทเรียนชีวิตของตัวเองนะคะ ก็อยากจะเล่าเรื่องเรียวๆให้เราได้ฟังเนาะ พูดผิดบ้างถูกบ้างต้องขออภัยนะคะ ก็ เลขนี้มันไม่ได้ดีหรือไม่ได้ร้ายนะคะ แต่เป็นเครื่องมือให้เราได้รู้ตัวเองค่ะ ถ้าคุณชอบคลิปแบบนี้แนวนี้นะคะ อย่าลืมกดติดตามช่อง Baitoey Kanjana สองสามสองสี่ The Real ไว้ด้วยนะคะ ก็ใบเตยจะมาแบบเรียวแบบแรงและแม่นทุกสัปดาห์เลยค่ะ ดวงทักษะชีวิต ความรัก การปราบใจคน รู้ลึก รู้จริงนะคะ ขอบคุณที่อยู่ด้วยกัน ยี่สิบ นาทีเต็มๆนะคะ แล้วเจอกันในคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ